สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โฮมเมดแบบง่ายๆ อีกหนึ่งเมนูที่สดชื่นแล้วก็คลายร้อนช่วงนี้ได้ดีเลย เอาไว้ทำกินในครอบครัวหรือว่าใครจะทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาทำโยเกิร์ตกันก่อนนะคะ ก็จะมีนมจืดหรือว่านมสดพาสเจอไรส์แม่มิ้วใช้นมสดพาสเจอไรส์ที่ หนึ่งพันสามสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สูตรนี้จะไม่หวานนะ แล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟ เปิดไฟได้เลย เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีแล้วก็น้ำนมของเราอุ่นๆนะคะ อุ่นไปทางร้อนนะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็คือล้างมือให้สะอาด แล้วก็ใช้นิ้วจุ่มลงไปไม่สะดุ้งนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เรียบร้อยก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้หาเชื้อโยเกิร์ตนะ รสธรรมชาติยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ประมาณที่สามช้อนโต๊ะค่ะ ให้กะเอาประมาณนี้นะ จากนั้นให้ใส่น้ำนมจืดที่เมื่อกี้เราต้มนะคะ ลงไปนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นค่อยใส่น้ำนมส่วนที่เหลือนะคะ ลงไปทั้งหมดแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จะเห็นว่ามีฟองอากาศอยู่นะคะ ใช้ช้อนตักออกไปให้หมดนะ จากนั้นปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติก พักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณที่ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างนี้ห้ามไปขยับนะ หรือว่าเคลื่อนย้ายนะคะ ในระหว่างที่รอโยเกิร์ตเซตตัวนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของสตรอเบอรี่กันต่อค่ะแม่มิ้วใช้สตรอเบอรี่สดไซส์เล็กนะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าไซส์ใหญ่นะ นำมาแช่ในน้ำใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ค่อยนำมาล้างน้ำเปล่าสัก สามสี่ น้ำ แล้วก็ค่อยนำมาใช้ค่ะ หลังจากที่เราล้างสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อย ก็นำมาตักขั้วหรือว่าใบออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการตูดนะ จะใช้เวลาที่น้อยลงนะคะ ให้ใช้สตรอเบอรี่ที่สุกดีแล้วนะ รสชาติจะได้ไม่เปรี้ยวนะคะ เรียบร้อยก็นำไปชั่งให้ได้น้ำหนักที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด หรือว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ แม่มิ้วจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ อีกส่วนหนึ่งนะ ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม อันนี้ไว้ใส่ในเนื้อโยเกิร์ตตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวสตรอเบอรี่กันนะคะ ใช้สตรอเบอรี่ที่เมื่อกี้เราหั่นนะ สี่ร้อยหกสิบแปด กรัมใส่ลงไปในหม้อตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ถ้าใครไม่อยากใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ก็จะได้ตัวเนื้อซอสสตรอเบอรี่ที่มีรสเปรี้ยวหน่อยนะ ใช้ไฟกลางค่ะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดก่อนนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายแล้วก็ตัวน้ำสตรอเบอรี่จะออกมาค่ะ พอน้ำสตรอเบอรี่ออกมาแบบนี้ก็ไม่ต้องคนแล้วนะคะ รอให้เดือดแล้วก็คอยคนเป็นระยะระยะค่ะ จนกว่าตัวซอสสตรอเบอรี่ของเราจะข้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวซอสสตรอเบอรี่ก็เริ่มข้นแล้วสีเขาก็จะเข้มขึ้น สามารถที่จะชิมรสชาติหรือว่าใส่เกลือเพิ่มนิดนึงก็ได้นะคะ ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ก็ปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ หลังจากที่เราพักโยเกิร์ตทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องครบ สิบสอง ชั่วโมงเขาก็จะเซตตัวได้ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้แม่มิ้วทำตอน เก้าโมงเช้าแล้วก็พักทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงก็คือ สามทุ่มนะ จากนั้นนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนแล้วก็ค่อยนำมาทำอีกวันหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้โยเกิร์ตที่เซตตัวแบบเมื่อกี้นะ คนให้โยเกิร์ตคลายตัวเหลวแล้วก็ข้นแบบนี้ค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำไปบรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ขวดโหลแก้วนะ ให้นำไปต้มในน้ำเดือดฆ่าเชื้อ แล้วก็นำไปตากให้แห้งก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปก่อนเลย ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้แม่มิ้วก็ทำกินเองก็จะใส่เยอะนิดนึงนะ เรียบร้อยก็ตามด้วยเนื้อสตรอเบอรี่สดค่ะ อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรนี้ตัวซอสสตรอเบอรี่หรือว่าเนื้อสตรอเบอรี่นะคะจะพอดีกับปริมาณขวดนะแต่ว่าในส่วนของโยเกิร์ตจะเหลือนะให้ใส่ภาชนะปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะก็จะไม่เสียเก็บได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ตามด้วยตัวน้ำโยเกิร์ตค่ะ จะเห็นว่าตัวน้ำโยเกิร์ตนะจะข้นๆนะจะไม่เหลวเหมือนน้ำนมนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลย ตัวน้ำโยเกิร์ตนะก็จะมีความข้นแล้วก็หวานนิดๆนะคะเปรี้ยวหน่อยๆนะคะก็จะต่างจากนมจืดนะ ขวดสุดท้ายแม่มิ้วจะใช้เป็นนมจืดหรือว่านมสดพาสเจอไรส์นะคะ ใครไม่ทำโยเกิร์ตก็ใช้นมจืดก็ได้นะ เรียบร้อยก็ปิดฝาค่ะ หลังจากที่ปิดฝาแล้วแม่มิ้วจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ หกสิบ นาทีให้เย็นๆก่อนที่จะนำมาทานหรือว่าใครจะทานตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบใช้นมนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โฮมเมดของเราในวันนี้นะน่าทานมากๆเลยที่สำคัญคือทำง่ายด้วยนะคะ นี่เลยยังไงก็ลองทำกินในครอบครัวกันหรือว่าใครอยากจะลองทำขายก็ลองไปฝึกทำแล้วปรับสูตรให้ได้ในแบบที่ตัวเองชอบแล้วก็ลองขายดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะจะใช้หลอดแนะนำให้ใช้หลอดที่ใหญ่นะคะค่อยๆทิ่มลงไปค่ะให้ตัว เนื้อโยเกิร์ตกับเนื้อสตรอเบอรี่นะคะเข้ากันแล้วก็ค่อยอดื่มหรือว่าทานนะคะ แต่ถ้าเป็นนมจืดนะไม่ใช่โยเกิร์ตก็สามารถที่จะเขย่าในขวดนะคะให้โยเกิร์ตแล้วก็ตัวน้ำนมผสมกันได้เลยค่ะ สำหรับรสชาติของโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โฮมเมดที่ทำได้ในวันนี้นะคะส่วนตัวแม่มิวชอบประมาณนี้นะก็คือไม่หวานเกินไปมีรสเปรี้ยวหน่อยๆจากตัวโยเกิร์ตแล้วก็หอมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก็คืออร่อยลงตัวอร่อยใช้ได้เลยใครที่ชอบทานประมาณนี้ก็ลองทำกินในครอบครัวหรือว่าลองทำขายกันดูนะคะทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกันแม่มิวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ